โหล
ว่าไง
ทำอะไรอ่ะ
นอน
นอนเหรอ
ใช่
<laughs> นอนไปได้เหรอวะ
ทำไมวะ ใช่กูต้องผ่อน
อะไรนะ
กูผ่อน
พักผ่อน
ใช่
อ๋อนี่คือ เกิดเป็นคนนี่ไม่เคยพักผ่อนเลยเหรอ
ฉัน
เสียงมันเหมือนเอเลี่ยนเลยอ่ะมึงอยู่ต่างโลกเหรอวะ
กู ไป กูจะเป็นคิริโตะในซอยออนไลน์
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้อยู่ๆก็มีเสียงอ้าขึ้นมาเว้ย เสียงเหี้ยเหรอ สัญญาณ สัญญาณอินเทอร์เน็ต เออ เอาเราไม่ทำงานเหรอ
ทำตอนดึกเหรอ
อ๋อทำตอนดึก อืมก็ ทำไมต้องทำตอนดึกอ่ะตอนเช้าคือขี้เกียจตอนดึกคือขยัน เอ้าฮัลโหล ฮัลโหลพี่คิม ฮัลโหล <laughs> เฮียเนี่ยเป็นเฮียอะไรเนี่ย ฮัลโหล
ว่าไง
เน็ตแม่งกากว่ะ
มีอะไร
เออกูมีคำถามเว้ย
ทำไมวะ
ไอ้เฮียทำไมธานอสถึงตัวสีม่วงวะ
โอ้กูก็ไม่รู้ว่าช่างแม่งมันเถอะ
เออมึงจะนอนตอนไหนเนี่ย
กูจะนอนแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนอนคุยกับกูก่อน คือ
กูจะนอนมึงบ๊ายบายเพื่อน
กู ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไหมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก๋วยเตี๋ยวอะ ก๋วยเตี๋ยวอะ เดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวเชี่ยอะไร
เตี๋ยวเรือไงเตี๋ยวเรือไงเตี๋ยวเรือที่ปั๊มปั๊มมันจาก
ต้อง แหละ
โอ้ยคิมอย่าเพิ่งนอนดีเดี๋ยวก่อนทำงานสี่ทุ่มไม่ใช่เหรอ
ใช่
โอ้อีกตั้งนานกว่าจะสี่ทุ่มได้เวลานอนอีกตั้งนาน
โอ้ เฮ้ยกูนอนเถอะ
<laughs> ก็คือคิมจะตื่นสี่ทุ่มแล้วก็ไปทำงานเลย
ใช่ตื่นประมาณสามทุ่มครึ่งแล้วก็ไป
อ๋อสามทุ่มครึ่งแล้วเออแล้วเคยแบบ ขี่รถไปตอนสามทุ่มครึ่งแล้วอยู่ๆรถหนักปะวะ
ทำไมวะ
ก็แบบ หันไปอีกทีก็เจอมีตัวอะไรอยู่ข้างหลังอะ ไม่เคยเหรอทำงานกลางคืน
ไม่เคย
อ๋อก็คือคิมทำเซเว่นใช่ปะล่ะ
เออ
เออเซเว่นก็ มีส่งไหมมีส่งไหม
ส่งเชี่ยอะไร
อ๋อ เขาไม่ส่งเหรอเซเว่นไม่มีส่งเหรอเดลิเวอรี่
มี แต่ไม่ส่งตอนกลางคืน
อ๋อไม่ส่งตอนกลางคืนโอ้โหแย่ว่ะคืออยากกินอะ อยากกิน อยากกิน ช็อกโกแลตดูไบตอนเที่ยงคืนดูซิว่าจะเป็นยังไง
แดกตีนกูไปก่อนไหมไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยแต่ทำไมเขาไม่ทำเขาไม่ตั้งเป็นอาหารตามสั่งในเซเว่นวะนะแบบเป็นซุ้มอาหารตามสั่งแล้วก็มีแม่ค้าทำอะ
อืม
ใช่ป่ะ
มึงลองสั่งเลยเดี๋ยวกูท
<laughs> โอ้ คาราโอเกะปะ คาราโอเกะ
ำก็เร็วไอ้เหี้ยอะไรกูจะนอนไอ้สัตว์
เฮ้ยอย่าเพิ่งนอนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุยกับกูก่อน
ทั้งวันมีมึง กูเวลากูจะนอนเนี่ยมึงก็โทรจังเลย
<laughs> เออเออแล้วทำไมตอนกูโทรมึงต้องนอนวะมึงไม่นอนมึงก็ขี้อะมึงเป็นไรวะ เออ
มึงโทรมาแบบเวลาสำคัญไงมึง
เออ เที่ยวปะ
มึงไม่รู้จักเวลา
เขาใหญ่ปะเขาแคนก็ได้ กางเต็นท์
ก็แค้น พ่อมึงไง
<laughs> เออ ตอนนี้บ้านเป็นไงวะปวกกินได้ยัง
ยัง
ปวกยังไม่กินเหรอโอ้โหถ่าย
นี่
ถ่ายคลิปบ้านพี่คิมเกือบ200วิวแล้วนะ <laughs> เขาเข้ามาดูอะไรกัน
ดูบ้านกู
เออดูว่า เสาเอียง
ยังไม่เอียงไอ้สัตว์
อ๋อเอียงไม่เอียงยังไม่เอียง
ถ้าวันไหนบ้านเอียง กูก็อาจจะไม่ได้ไปทำงาน
<laughs> เออ <coughs> กูจะคุยอะไรดีวะ กู
ไม่ต้องคุยนอน
กูเหงา
ไป
กูเหงา
สัตว์ไอ้เหี้ย
เหงาอะเหงา
เหงาไอ้เหี้ยเลย
เหงา <laughs> กี่โมงแล้ววะเนี่ย ตอนนี้สามโมงครึ่ง
สี่
เออ เหงาอะไปเที่ยวไหม เที่ยวไหนก็ได้
เที่ยวไหนวะ
บิ๊กซีไงคาราโอเกะ ร้องเพลง
ให้ตังค์ให้ตังค์กูมันอยู่ในบัญชีบ้าง
<laughs> เออโอ้คือตอนนี้คิมก็ เลิกทุกอย่างเลยใช่ปะเหล้ายาปลาปิ้งไอซ์กัญชากระท่อมคือเลิกหมดแล้ว ก็คือเก็บเงิน
กูไม่ได้ยุ่งเกี่ยวไอ้สัตว์
<laughs> เออคือไม่ได้เล่นใช่ปะเออ เล่น
ไม่เล่นกูจะเล่นหน้ามึงก่อนนะตอนเนี้ย
เฮ้ยแต่ว่าคิมอยากรวยใช่ไหมล่ะคือคิมบอกคิมบ่นว่าคิมไม่รักเซเว่นอะคิมอยากออกแล้วอะคิมไม่ชอบเซเว่น
อืม อืม
คือที่ทำตอนนี้ก็คือ ทำทำไปงั้นแหละเออทำไปงั้นแหละ แต่จริงๆคือคิมใจคิมอยู่บนหน้าคอมแล้วแต่ว่าตัวอยู่ในเซเว่น
นี่ทำไปกัน ร่างกายเฮีย กายหยาบไอ้สัตว์
คิม คิมต้องซื้อหวยไว้ยหยิบมาใบหนึ่งอะยังไงก็ถูก
เสื้อพ่อมึงไง
<laughs> 6 ล้านนะเป็นล้านเลยนะ
เออกูอยากรู้ กูอยากรู้ไอ้เหี้ย
อยากรู้ละ
ไหนๆก็ปีใหม่
เออมันไม่มี
มันจะมีโลกใหม่กับไว้สัตว์
โรคใหม่มีปีใหม่มีทุกปีแหละเดี๋ยวปี
โลก
หน้าก็มีโรคใหม่มาอีก
ปีนี้มันจะมีโลกอะไรวะ
อืม อาจจะเป็นโรคขาที่สามนะ
มันเป็นยังไงวะ
โรคขาที่สามไงก็
มันเป็นยังไงวะ
โรคขางอกออกมาข้างหนึ่งไง
อืมมันขามันจะออกมาจากตรงตูดใช่ไหม
เออกูก็ไม่รู้อ่ะกูไม่เคยเป็น <laughs> ใครใครเป็นแล้วช่วยบอกทีนะว่าโรคระบาดขาที่สามเป็นยังไง
แต่กูคงคิดว่าแบบว่ามันอาจจะงอกแบบโรคกำเริบเวลาโรคกำเริบแล้วมันจะงอกออกมาเว้ย แบบว่าเวลาเราเป็นโรคขาที่สามใช่ไหมวะ
อ่า
แล้วเวลาเรานอนนอนอยู่แล้วขาเราโรคกำเริบโรคกำเริบอ่ะ
เออ
ขามันงอกมาแล้ว
ทำไมวะ
แม่งกระโดด ม้วน
<laughs> เอออย่างนั้นใช่ไหมโรคขาที่สาม อ๋อ ข้ามถนน
แบบมึงนอนนอนอยู่ตื่นมามึงอาจจะแบบ ตายห่าอยู่กลางถนนอะไรเงี้ย
ข้ามถนนอยู่โรคกำเริบเลย <laughs> พาวิ่งเลยเหี้ยสิบล้อเอาไปแดก โอ้
ไอ้สัส
ไม่ฮาวะ
เรื่องขี้
เราคุยกันไปแล้วมันไม่ฮา <laughs> มันไม่ฮา <laughs> เราเคยคุยกันไปแล้ว
ก็พูดหาพ่อ
คือก็หาเรื่องคุยให้มันได้10 นาทีอะ ตอนนี้ไม่รู้ได้หรือเปล่า
กูอยากนอนมากเลยเพื่อนเมื่อไหร่มันจะได้วะ
เออ เออก็คือคิมจะไปทำงานใช่ไหมล่ะก็ เออก็
เออ
ก็ก็ก็ ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้
ก็เฮีย
<laughs> บ๊ายบายจ้า